เก่งกะแก้ม
เอ้ย
สวัสดี
<laughs>
จะไปไหน
ค่ะ
จะไปไหน
สวัสดีหลายรอบแล้วค่ะ
จะไปไหนน้องเกดจะไปไหน
<laughs> มันเกจะไปไหนเนี่ย
อุ้ยอุ้ยจะ
จะไป
ดูคนตื่นเต้น
ไปฉีดยา
เรา
ดูคนตื่นเต้น
จะไปจิ้มขา
ดูอาการก่อน
ไป
อุ้ย
เฮ้ยกลัวไหม
ฉีดยาวัคซีนกัน
จิ้มขาใหญ่ๆ
ไปจิ้มขาหมู
ไหนสู้ๆหน่อยสู้ๆหน่อยไหนแก้มใสสู้ๆให้น้องดูก่อน
แก้มใส่สู้
สู้ๆไหม
ๆไปจิ้มขาหมูค่ะ
สู้ๆไหมร้องแอะแอะแอะหน่อยเร็ว
ไปจิ้มขาหมูค่ะ
แอะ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 ก่อน
ไปจิ้มขาหมูค่ะ
อมมือเหรออมมือเหรอ
โอเคค่ะขึ้นรถกันเลย
ไหนดูสิ
เย้
โอเคขึ้นรถแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
<laughs> พร้อมหรือเปล่า
พร้อมแล้วค่ะ
ไหน สู้ๆอีกรอบดิ
สู้
จริงดีกว่าดู ไอ้ตัวเล็กดิ
ตัวเล็ก
ไอ้ตัวเล็กมันพร้อมหรือเปล่าดูดิ ตัวเล็ก
พร้อมแล้วตัวเล็ก
แอหน่อยเร็วแอหน่อย
พร้อมไหมคะ เออใครจะไปฉีดวัคซีน
แอหน่อยอุ้ยหน้าเศร้าเลยอ่ะ
อุ้ยใครจะไปจิ้มขา
ทำไมเป็นแบบนี้อ่ะ
ฮะใครจะไปจิ้มขาเลย
เหมือนรู้เลยว่าจะไปเจ็บเนาะ
ไม่ค่ะหนูไม่เศร้าค่ะดึงดึงดึงน้องดูอะไรเนี่ยน้องเกดดูตึงตึงตึง
มันรู้เลย เกดด้วย
น้องดู
สวยงามมากเนี่ยตัวเด็กเนี่ยตัวเด็กรู้มาก
น้องดู อุ้ย
ไม่น่าเป็นงั้นนะ
อ้าวหงอยละ
ไม่น่าหงอยเลยอ่ะ
ขึ้นรถหงอยละ
ป่าโอเคไป
หงอยละ
โอเค
เรามาถึงคลินิกแล้วนะคะ
ตอนนี้เรามาถึงคลินิกแล้วใช่ไหมคะ
คลินิก ใช่ค่ะ
อยู่ตรงไหนไหนตรงไหน
อยู่ตรงนู้
อ๋อตรงนู้นเหรอมองไม่
น
Are you ready?
เห็นเลย
Yes!
อุ้ย
โอ้ย
เดี๋ยวนี้คนนี้อยู่ดีไหมเนี่ ย
Are you ready? No.
No!
อุ้ย
เธอนั่ง
นอนนิ่งเลยนอนนิ่งเลย
No เลยค่ะ No เลย
นอนนิ่งเลยหมูเลย
เดี๋ยวก่อนน้องให้น้องนอนก่อนเพราะเดี๋ยวน้องตื่นน้องจะอยากกินนม
ดูขา
เพราะว่า
เริ่มเลยก็จะฉีดขา
คุณหมอ
โอ้ย
ต้องให้งดนมก่อน1 ชั่วโมงเพราะว่าน้องจะหยอดโลต้า
หวาน นะ ยังชั่วโมง
เดี๋ยวน้องแหวะ
โอเคเอา โอเคค่ะเตรียมพร้อม
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมร้องไห้หรือพร้อมอะไร
พร้อมที่จะไป
เดี๋ยวคุณป้าลงไปจองคิวกันนะ
นึกว่าพ
ค่ะ
ร้อมที่จะร้องไห้ฉีดเสร็จแล้วค่ะฉีด
โอเคค่ะ
ฉีดเสร็จแล้ว
เสร็จหรือยัง
ไหนโชว์ดิโชว์มีติ๊กเกอร์ไหม
อ๋อ
ว้าว
ได้สติกเกอร์โลมา
หนูร้องไห้ไหมคะ
ร้อง
<laughs> ร้องดังไหมคะ
ดังมาก
ดังมากเจ็บไหมคะ
เจ็บ
เจ็บ
เจ็บนิดเดียวเอง
เจ็บนิดเดียวเองน้องเกดก็ร้องไห้ไหนน้องเกดดูดิ
ไหนไหนน้องดูสิน้องร้องไห้ไหมคะ
น้องเกดดูดิ อุ้ยน่าดูหน้าดูหน้าโอ้โห
น้องร้องไห้หรือเปล่าไหนไหนของน้องมีกี่แผล
น่าเอาเรื่องเลย
หนึ่งซ้าย ขวา สองเข็มเลย
สอง
สอง
ค่
หนู
เข็
ะ
หนึ่งสอง
ม
วันนี้น้องเกดฉีดอะไรน้องเกด
หนูหนึ่ง
มันก็เชียร์อะไร
ฉีดรวม5โรคแล้วก็ IPD แล้วก็โลต้า
5 โล อ๋อ หยอดโลต้าด้วย
หยอดโลต้า
หนูเจ็บด้วย
แก้มใสฉีดอะไร
แก้มใสฉีดรวม5โรคค่ะของ 4ขวบครึ่ง
แก้มใสฉีดรวม 5 โรค โอเค
อย่าปิดได้อะไรมาไหนมาโชว์เพื่อนที่ได้อะไรมา
อ้าว ไหนได้ของเล่นอะไรมาโชว์เพื่อนดิ
ได้ของเล่นหนอนมา
ไหนมีอะไรบ้างนะฉีดเสร็จแล้วได้ของเล่นอะไรนะ
ได้ของเล่นหนอนมาด้วย
ไหนคุณหมอให้อะไร
นี่ค่ะของเล่นหนอน กับลูกบอลค่ะ
อ้าวลูกบอลทำไมไม่มีไฟอ่ะ
โอ้โห ไหนลูกบอลด้วยเหรอ
ลูกบอลไม่มีไฟเลย
อันนี้
นี่แล้วก็ลูกบอล
อ๋อนี่ไงลูกบอล
แล้วก็ตัวหนอนไหนหนอนเขาทำยังไงเล่นให้ดูหน่อย
ดูนะคะเดี๋ยวหนูจะเล่นให้ดู
ไม่ใช่ดึงดึงไงเอาดึงเลยนะไหนเขาทำยังไง ดึง
ดึงนี้เห็นไหม
มันมีไฟใช่ไหมลูก
เขาต้องปล่อยอย่างนี้ลูกเขาต้องทำอย่างนี้ดึงยา
ไฟด้วย เห็นไหม
วๆเอาดึงลง ดึงลง
อ๋อโอเค
เอามันเป็นหนอนเหรอแม่ว่าเป็นผีเสื้อนะเหมือน
เห็นไหม
โอเคค่ะเดี๋ยวไปเล่นในบ้านเล่นที่บ้านเรานะลูกเนาะ
บัตเตอร์ฟลายเลย
ใช่ค่ะ
ไปกลับกันบ้านกันดีกว่าบ้านอยู่ไกล ค่ะบ๊ายบายบ๊ายบายเพื่อนก่อน
บ๊ายบาย
โอเค
กล้อง
<laughs>
เก่งกะแก้ม